ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็แค่จะมาเปิดอันนี้ครับเนี่ย ได้กุญแจ วันนี้เวลา 4 ทุ่ม เป็นเที่ยงคืนของเกาหลีนั่นเอง ผมก็จะ เอาแร่เอา JVL นี่มาแลก JVL มาแลก กุญแจ แล้วมาเปิดครับ เราจะมาเปิดครับกำไร103เขียว135เขียวกัน อันนี้เนาะ ครับตัด135เขียว โอ้มันต้องยังไม่เปิดสิ อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่อันนี้เต็มคูณ 105 อันนี้อเวกหรือเปล่าน่าจะเป็นอเวก125 105อเวก ยอมสีโอ้นี่ไง แล้วผมก็จะมาเปิด ครับกำไร135เขียว โดยใช้แร่นี้3อันแล้วก็ แร่นี้1อัน ผมก็จะเปิด นี่ครับ มีกุญแจแล้วก็เปิดได้เลย เงินคนไม่ต้องใช้มาละ ผมจะใช้กุญแจที่คราฟมาได้มา25อัน มาเปิดเลย งั้นผมก็เปิดเลยนะ เปิดแล้วแต่ว่าก็ยังคราฟไม่ได้ งั้นขอ sample craft เลยกัน ไปเมืองไอ ในนอแร่เนาะ ไม่ใช่อันนี้ โอ้นี่ เห็นละ ชื่อขีดบน ผมจะใช้ ELZ ซื้อแทน มันถูกจังนะ ซื้อแล้วก็มาคราฟด้วย โดยที่ใน นี้อัพเลเวล194ก็แจกอันหนึ่ง ไม่รู้จะคราฟได้ไหม จะได้ดีหรือเปล่าก็ เห็นว่ากันว่าครับ 100% ติด 100% แต่ ออฟจะดีหรือไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่ง ผมคราฟเลย ปุ๊บ ครับ คราฟเลยครับ โอ้ยคนจุดก็ คราฟได้แล้วนี่แหละ ปึ๊บ มาเรามาลุ้นออฟกัน ขณะเดียวนี่ลุ้นออฟ 1 2 3โอ้ ลืมไปว่าต้องเปิด แล้วผมก็เปิด เลยแล้วกันปึ๊บ ดีหรือไม่ดีก็ ไม่ต้องลุ้นละโอ้โห เน่า ก็เลยเน่าเลย ผมต้องเก็บตังเก็บอะไร มาคราฟอีก ได้กำไรเน่ามาซะกัน งั้นผมก็ขอจบวิดีโอ เพียงแค่นี้ครับผม แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ลาฟัดบายนะครับผม โอ้ย ขาดทุนเลย